สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมีล่าแจงเรื่องชอกช้ำหลังพี่สาวขอหยุดโจมตีลั่นทำไมต้องปกป้องไม่ให้แจ้งความเรื่องราวสะเทือนใจของมีล่าจามีล่าหรือมีล่าคามิคาเซ่เจ้าของเพลงฮิตปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตของเธอที่ถูกน้องชายแท้ๆทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเธอมาถึง2ปีโดยที่ต้องอยู่อย่างหวาดผวาและได้ออกมาตัดพ้อครอบครัวว่าปล่อยให้เธอเผชิญชะตากรรมลำพังนั้นจนเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ 15 เมษายนเจนนี่ รติพันธ์อดีตนักร้องดังสังกัด RS พี่สาวของมีล่าได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวถึงการดูแลจากครอบครัวโดยขอให้หยุดโจมตีคุณแม่เพราะทุกฝ่ายเจ็บปวดกันทั้งนั้นพร้อมระบุถึงน้องสาวว่าเรื่องเกิดมา2ปีแล้วทำไมจึงเพิ่งออกมาพูดต้องการอะไรและเล่าความสัมพันธ์ของพี่น้องว่าเป็นอย่างไรเวลาต่อมามีล่าได้ออกมาโพสต์ IG Story อธิบายความในใจที่อัดอั้นมานานหลังพี่สาวโพสต์ตัดพ้อขอให้หยุดโจมตีเผยว่าสำหรับทุกคนที่ถามเกี่ยวกับความคิดเห็นของมีล่าเกี่ยวกับโพสต์ของพี่สาวนะคะมีล่าพูดได้เต็มปากว่ามี inaccuracies เยอะมากในรายละเอียดของเรื่องที่เขาโพสต์อาจจะเป็นความทรงจำของเขาหรืออาจจะซึมซับเรื่องพวกนี้ไม่เหมือนเราอย่างเช่นตอนที่ขึ้นรถพยาบาลมีล่าไปคนเดียวไปถึงไม่มีกระเป๋าตังค์หรืออะไรเลยเพราะใส่ชุดนอนครอบครัวก็ไม่มีใครมาเลยสักคนทางโรงพยาบาลขอไม่เอ่ยชื่อได้ซักถามมีล่าเป็นเวลานานไม่รู้ว่านานขนาดไหนแต่สำหรับเราที่นอนอาบเลือดตัวเองอยู่รู้สึกว่านานมากว่ามีประกันไหมมีบัตรเครดิตไหมเพราะเขาไม่สามารถเริ่มรักษามีล่าได้ถ้าไม่มีเงินจ่ายพูดปากเปล่าว่ามีก็ไม่ได้เพราะจำตัวเลขอะไรไม่ได้เลยเขาต้องการบัตรจริงเท่านั้นภายหลังที่ได้เข้ารับการรักษามีล่ากล่าวเพิ่มเติมว่าในที่สุดคุณป้าที่อยู่บ้านไม่ไกลกันก็มาแต่เพราะเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็ไม่ได้เอาอะไรมาเหมือนกันมีล่าจึงบอกให้ป้ารีบกลับไปที่บ้านมีล่าและเอาบัตรเครดิตมีล่ามาพอได้บัตรแล้วทางโรงพยาบาลก็ได้ดำเนินการล้างเลือดและเริ่มเอ็กซเรย์ผลสรุปว่าต้องผ่าตัดด่วนทางโรงพยาบาลถามมีล่าว่าจะผ่าตัดที่นี่หรือไปอีกโรงพยาบาลจากการดูแลที่มีล่าไม่ได้รับในห้องฉุกเฉินมีล่าเลยตัดสินใจย้ายโรงพยาบาลค่ะตอนกำลังจะขึ้นรถพยาบาลเห็นว่าคนขับพูดว่าจะไปโรงพยาบาลกรุงเทพมีล่าบอกว่าไม่ใช่นะคะจะไปบำรุงราษฎร์ทางโรงพยาบาลบอกว่าก็คุณป้าน้องบอกให้ไปกรุงเทพนี่คะต้องเถียงกันอยู่นานมีล่าถึงได้ไปโรงพยาบาลที่เลือกเองและมั่นใจกับแพทย์ว่าจะได้รับการรักษาจริงๆก็พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะพี่สาวนี้มาสุดท้ายเลยค่ะบอกว่าไปโรงพักมาแต่ไม่ให้แจ้งความแม่มาวันต่อมาค่ะมีอีกเยอะแต่มีล่าไม่อยากเข้าสู่รายละเอียดทั้งหมดเพราะเชื่อว่าจะทำให้คนโจมตีครอบครัวมากขึ้น มีล่ามั่นใจว่าอีกไม่นานทุกคนจะเข้าใจความจริงของ situation นี้ สิ่งที่สำคัญคือทำไมต้องปกป้องน้อง ถึงเขาจะทำผิด ทำไมถึงไม่ให้มีล่าแจ้งความ ทำไมเมื่อเดือนที่แล้ว น้องยังอยู่ที่บ้านเดียวกันกับเธอกับแม่ ทำไมหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่นาน เจนนี่ถึงบอกว่ามีล่าควรจะขอบคุณเธอด้วยซ้ำ เพราะถ้าเธอไม่เข้ามาช่วยมีล่าก็ตายไปแล้ว เหตุไม่ควรเกิดเลยหรือเปล่า เธอจะได้ไม่ต้องมาช่วยฉัน ฉันจะได้ไม่ต้องอยู่ในอันตราย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ